ตอนตอนบ่ายนั้น มาเลก็ไม่รู้มาทำไมนักหนา อืม ต้องจอดต้องจอดแล้วต้องเดินไปรับที่เรียนพิเศษเพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่เขาก็พาลูกเดินไปรับ ก็รถก็ติด มาเลก็มา เออสองแม่ลูกนั่นขับรถตากฝนเลย เออ ว่าต้องโทรไปถามน้าเบสดูพรุ่งนี้ว่าน้าเบสนั้นสอบเสร็จวันไหนลูก แต่ว่าของน้องพอสนั้นน่าจะไปส่งนู่นแหละ วันสอบเสร็จที่หกก็ไม่ได้ว่าไปส่งเลยดีต้องดูวันว่างก่อนเพราะว่า วันบิววันหยุดวันที่ สอง ที่สองไหมวะ อ๋อแม่ไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นปะวันพุธอ่ะ สอบวันอะไรวะ วันที่สองนั่นแหละ ที่ว่าส่งตายายอ่ะ เออเขาส่งตายายวันที่สองบิวมันหยุดบิวก็เลยว่าที่จริงงั้นอาจจะอาจจะไปส่งน้องพอสตั้งแต่ตอนเย็นวัน วันที่หนึ่ง อ่าใช่ เออที่คิดเอาไว้ เออนั่นแหละบิวว่าจะได้กลับกลับไปทำบุญเดือนสิบ เออน้องพอส วันก่อนไปใส่บาตรให้เขาแล้ว วันก่อนไปใส่บาตรแล้วถึงซื้อให้ตั้งสามแกงอยู่ ใส่วัดใส่บาตรที่วัดเกาะเสือ อืมมีทั้งของหวานทั้งอะไรครบ เสียดายไม่มีแกงป่าแล้ววันนั้นมันหมด
ต้องมองให้ลึกถึงข้างใน แล้วจะรู้สึกได้ถึงความทนทาน ที่พร้อมลุยทุก
เออ บอสรู้จักชิงเปรตไหม แม่แม่จะให้น้องพอดไปวิ่งชิงเปรตกับน้าเบสนะถาม